ครับ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ เราพักค้างแรมครับ ที่วัดแม่หลงครับ ในชุมชนแม่หลง หมู่หนึ่งครับ อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง เช้านี้ครับ อากาศเย็นครับ สิบแปด องศา <laughs> สิบแปด องศาครับ เช้านี้ แล้วก็ขณะนี้เวลาก็หกโมงจะครึ่งแล้วนะครับ ฟ้ายังไม่สว่างเลยครับ แต่ว่าชาวบ้านชาวช่องก็ เอ่อ ค่อนข้างที่จะคึกคักครับ เช้า เช้านี้ตรงข้ามนั้นมีตลาดนะครับ แล้วก็ เอ่อ ด้านนี้ก็น่าจะเป็นโรงเรียนนะครับ เห็นเด็กนักเรียนเดินไปโรงเรียนกันหลายคนแล้วครับ เดี๋ยวตอนเช้าเราไปสำรวจตลาดกันก่อนดีกว่าครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ตอนเช้านี้ครับ นี่พี่ยักษ์ก็ โอ้โห ฟิตอะไรแต่เช้าขนาดนี้ไม่รู้อะ วิ่งรอบวัดครับ กี่รอบแล้วไม่รู้เนี่ยพี่ยักษ์
สิบกว่ารอบแล้วครับผม
โอ้โห ฟิตจริงๆ <laughs> สิบแปด องศานะพี่ยักษ์เช้านี้
ครับผม
<laughs>
เอาละพอละ เอาแค่ นิดหน่อย
<laughs>
ให้ร่างกายรู้สึก
สุดยอด
ให้ร่างกายรู้สึกกระตุ้น
อ่าถูกต้อง
ให้เข้ากับพื้นที่ จังหวัดลำปางครับ
ครับ ใช่
อำเภอแม่แม่เกาะเกาะคาเนาะ
เกาะคา
เออ วันนี้ก็ถือว่าได้ได้เหงื่อ ได้เหงื่อละ
<laughs>
โอ้แต่เด็กแถวนี้เขาตื่นแต่เช้า
มันหกโมงครึ่งแล้วเนี่ย หกโมง
อ๋อ ไม่เขาไปโรงเรียนเขา
<laughs> ใช่
ตีห้ากว่าเขาตื่นมานั่งรอรถตู้ละ
เออ
ผิงไฟนั่งผิงไฟกัน
ใช่
แต่เราก็ ของเราก็ต้องทำหน้าที่ของเรา
ใช่
ก็คือเตรียมตัว
เตรียมตัว
เดินทางต่อนะไปที่
ก็ยังอยู่ที่ลำปางอยู่วันนี้
เอ่อเซเว่น เอ่อเซเว่นอยู่ที่ลำปางครับ
อ่า ในวันนี้เราก็ยังอยู่ลำปาง
พรุ่งนี้ค่อยไปเชียงใหม่
พรุ่งนี้เราก็เข้าเชียงใหม่ก็จะขึ้น
เออ ใช่
ต้องขึ้นดอยแล้วพรุ่งนี้
เออเพราะว่าวันนี้รู้สึกว่า จะ อะไรนะเขาเรียกว่า อยู่ในลำปางเพราะเมื่อคืนมาถึงก็ มาไหว้พระธาตุ
ใช่ พระธาตุลำปางหลวง
เออแล้วถ้าลำปางหลวงก็มานอนที่วัด
วัดแม่หลง
อ่า วัดแม่หลงครับวันนี้มานอนที่วัดแม่หลง
ครับ
วันนี้ก็ภารกิจต่อไปก็ เดินทางไปที่เซเว่น ครับ อากาศ
อากาศเย็นมากครับผม
เย็นดีครับผมอากาศเย็นดีมากเลย
<laughs>
แล้วก็ ต้อง เดินทางเมื่อวานนี้ขอบคุณ เอ่ออะไรนะ พี่
พี่สุเหรอ
เอ่อพี่สุที่เขามาอยู่นี่นะเขาเคยเขาทำต้มไก่กับ
ใช่ต้มไก่ก็
น้ำพริกหนุ่มมาฝาก
น้ำพริกหนุ่มแล้วก็มีไอ้
เออ ไอ้แคบหมู
แคบหมูขนมหวานด้วย
เออ ของหวานด้วยเมื่อวานเนี่ยโอ้โห ทำให้เรา
อิ่มท้อง
อะไรนะเขาเรียกว่า แทนที่เดินทางจะผอมลงขนาดวิ่งทุกเช้าต้องโอ้โหอ้วนขึ้นนะตอนนี้อาหารการกินดีมากเลย
เออ
อืมเชฟบรมก็ทำซะโอ้โห
อืม
นายบอกว่าอะไรนะ ทำไงก็ได้อืม
เออ
ลูกน้องต้องไม่อดสุดยอดสุดยอด
ใช่ ยอด
อ่า โอเค ก็นั่นแหละครับวันนี้ก็เดี๋ยวได้เวลาแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาต
เรา
อ่าไปทำภารกิจส่วนตัวแล้วก็ดูภารกิจส่วนรวม
อืม
เพื่อที่จะ อะไรนะเขาเรียกว่า เดินทาง
ใช่เตรียมตัวในการเดินทาง
ด้วยความพร้อมด้วยด้วยความพร้อม
ครับ
ครับผม
โอเค
อืมเดี๋ยวขออนุญาต
บายเรา
อันนี้ก่อน
ไปหา น้ำเต้าหู้ โมโหเพื่อน ยังเนี่ยจังหวะเรื่องสิหาเลาะเบิงนี่
ไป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 ปล่อยน้ำ
น้ำมันขังอยู่ตรงนี้ เนี่ยห้อยผมอันนี้หมู่บ้านเนี่ย
ไม่ขี่ไป
เออมันสิขังตรงนี้เลย
มองว่าคุณ
แอ่งนี่เลย
ว่าไรเลยมั้ง
หงเลยแหละ มองนี้มันมันนู่นนะ เพราะว่านั่นเจ้าตอตอทอง่ายสุดเลย ถึง
เพราะว่ามันสูง มองยังไงถาม
<laughs>
แห้งแล้วนะเนี่ย
เออ
นึกว่าจะไม่แห้ง
แห้งแห้งอากาศเย็นเนี่ยนี่มันมันละอยู่ระเหยไปข้างบน
เออ นั่นไงมีกะละมังมีถ้วยถังอะไรมาเต็มไปหมด
ตลาดน้อย
ไปยางเลาะมึง
ตลาดเช้า พี่ถ่ายรูปให้ดิ
ได้เลย
เนี่ยถ่าย
น้ำไว้กันเพื่อลืมไอ้ มันจะท่วมอยู่ตรงนี้ ครับเช้านี้ก็เช่นเคยครับ เตรียมน้ำ เตรียมไฟ แล้วก็เตรียมข้าวของอะไรต่างๆ ที่เราจะต้องใช้
ที่นี่ไปมันเที่ยวมันดังเรียบแบบเนาะ
ฮะ
ดังเรียบเลยคืนนี้ดัง
เรียบเพราะมันไม่มีไฟแล้วไงเออ
เหรออ๋อเข้าไปไปกันนะ
เออ ดูต้นโพขึ้น ตามกำแพงไงนะ
เนาะเป็นเลยนะ
เออมันไม่มันไม่บอกเรา
เอ้า จนล้น ขาดไปสองซอง สองซองยังไม่พออ่ะ
หืม
ของเขาไม่มีประโยชน์อ่ะ
แต่ตอนอยู่ออฟฟิศมันต้องกินกาแฟแบบสดแบบนะปิด
ชงอ่ะ
อยู่นี่แบบแทบไม่ได้นึกถึงเลยอะ
ไม่มีที่ให้นึก
ไม่มี กาแฟพี่นะครับเอ้ยไอ้กาแฟไหนเอ่ย
โอ้ยโอ่งพี่มันจะน่ารักไปแล้ว
แก้ว
เที่ยวตัวเองไปไหนล่ะ
พี่ยันพี่ยัน มีแก้วตาไก่ขายนะครับ
แก้วไก่เหลืออันนึงอยู่นะซื้อมา
ซื้อมาแล้วกี่ใบ
แล้วแก้วตาไก่ขายนะครับ
ซื้อมา ซื้อมาตาไก่กับไอ้ตัวนี้
ซื้อมาเยอะแล้วเหรอ
เช้านี้สภากาแฟครับ หลังจากที่ทุกคนตื่นนอนตอนเช้าแล้ว อ่ะ
นี่ชอบแบบว่าจับผิดตลอดเลยพี่เนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ
เช้านี้ก็เชฟได้ทำนี่ครับ สปาเกตตี้ครับไว้กินกับต้มไก่ <laughs>
เฮ้ยเป็นไร
สปาเกตตี้ไว้กินกับต้มไก่
เออเอาถ่ายแล้วมีไม่มีข้าวนะ
แล้วก็มีสลัดผัก
ครับ มีข้าวไหมครับผม
อ่ะ แล้วก็โอ้ยสปาเกตตี้ไหนเขากินกับข้าว มันไม่มี
สปาเกตตี้มันต้องมีก็
แล้วก็ไข่ดาว เอ้ยมีไข่ดาวนี่ไง
สปาเกตตี้มันต้องมีข้าวเหนียวด้วย
<laughs> สปาเกตตี้กินกับข้าวเหนียว
เออ สปาเกตตี้ก็กินกับข้าวเหนียว
เอาละครับ เช้านี้
เออเปิดฝาถ่ายดิ
อืม
ถ่าย
อันนี้กินอะไรนะ เบคฟาสต์
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถ่ายรูปก่อน
เบคฟาสต์
สปาเกตตี้คาโบนาร่า สไตล์เชฟบรมบัวรม
เอายัดไป
แล้วก็มีไข่
ยัดไป
ในการในการ
เปิดไม่ได้แล้ว
โอเค
เขาไม่มีไข่แล้ว
ก็ตอนนี้เรา เก็บของ เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ เตรียมตัวเดินทาง สู่ตัวเมืองลำปางครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่จังหวัดลำปางกันอยู่เช่นเคยครับ แล้วในวันพรุ่งนี้ก็จะเดินทางเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่ อ่า พร้อมไหมครับพี่ยักษ์
พร้อมครับผม
สุดยอด
พร้อมครับ
<laughs> อืม อืม
เอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิสิตังปฏิตังตุมหังคีปะเมวะสามิสตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยถามณิโสติระโสยถา สัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวทนะสีลิสัง นิจจังวุธาปจายโนจันตโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระรัง สุขเจริญพรเดินทางปลอดภัยนะ
สา ธุ
โยม
ครับขออนุญาตนั่งถ่ายภาพกับท่านอาจารย์
ครับผม ครับตอนนี้ก็ได้มากราบลาหลวงพ่อเจ้าอาวาสครับ วัดแม่หลงครับอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางครับเพื่อที่ ชาวคณะของเราก็จะเดินทาง ต่อ ไปที่สถานที่อื่นๆครับ ก็เป็นโอกาสดีครับท่านได้ให้ พระเครื่องไว้ บูชาครับเป็นที่พึ่งทางใจในการเดินทางครับ นี่นะ ท่านเมตตาเรามากๆเลยนะครับ ให้ที่พักที่อยู่ ครับ แล้วก็ขอบคุณชาวบ้านนะครับ ที่ ช่วยกันทำอาหาร นำอาหารมาให้กับชาว Caravan ของเราในครั้งนี้ด้วยนะครับ ไงก็ถ้ามีถ้ามีโอกาสครับมีโอกาสหน้าก็จะ กลับมาแวะเยี่ยมเยียนอีกอีกทีอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ มา <laughs> เออเขา เขาเรียกวิทยุมาหรือเปล่าเมื่อกี้ได้ยิน อ่า <laughs>
ตัวหนังสือพ่อผมแล้วก็เซ็นหนังสือพบปะพูดคุยนะครับกับแฟนคลับของท่านนะครับ เพราะว่า
สวัสดีค่ะ
ช่วงช่วงบ่ายก็จะไปอีกหนึ่งเซเว่นนะครับ เราจะอยู่ตรงนี้ ครับหนึ่งสองสามนะครับช่วงช่วงบ่ายนะครับ เราก็จะไปอีกหนึ่งเซเว่นแต่เราจะอยู่ที่นี่นะครับ